สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ เอ ที เครื่องเสียงนะครับ หลังจากที่ผมได้ทำรีวิวนะครับ ดอกลำโพง COMSON สิบสอง บี เอ็ม สี่ร้อย เอช นะครับ และแล้วก็ COMSON ที ซี หนึ่งสองห้าหก แล้วก็ตู้ พี เอส นะครับอ่าวันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีนะครับ มีการประกอบตู้ลำโพงที่ใช้ดอก COMSON ตัวนี้นะครับ ก็เลยถือโอกาสยก ดอก COMSON ที ซี หนึ่งสองห้าหก นะครับ มาเทียบเลย นะครับอ่าที่ผมได้ทำรีวิวไปนะครับ ใครที่ยังไม่ดูก็สามารถย้อนกลับไปดูคลิปได้นะครับ ใครที่ใช้ COMSON โครงปั๊มอยู่นะครับ ตัวนี้ ปกติดอกละแปดร้อยห้าสิบ บาทนะครับหนึ่งสองห้าหกนะครับอ่าเป็นดอก สิบสอง นิ้วนะครับอ่า voice coil ก็เบอร์ ห้าสิบหก นะครับ อันนี้ดอก COMSON นะครับ สิบสอง นิ้ว แปดร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ โปรโมชั่นอยู่ที่ทางร้าน หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ เพิ่มอีก แปดร้อยเก้าสิบ บาท ก็ได้เป็นดอกโค้งรอ นะครับแม่เหล็กใหญ่ขึ้นนะครับ voice coil ก็ใหญ่ขึ้นนะครับ ทนกำลังสูงขึ้นนะครับ ที ซี หนึ่งสองห้าหก นะครับแม่เหล็กก็จะ เล็กกว่าดอก ตัวใหม่นะครับแม่เหล็กตัวนี้ก็อยู่ที่อ่ายี่สิบ เซนนะครับ หรือว่าแม่เหล็ก สองร้อย นะครับ ส่วนตัวนี้ก็อยู่ที่แม่เหล็ก หนึ่งร้อยห้าสิบหก นะครับอ่าดอก COMSON นะครับ สิบสอง บี เอ็ม สี่ร้อย เอช นะครับ ใส่กับตู้ พี เอส จะมีอะไรบ้างเดี๋ยวมาชมกัน อ่าอุปกรณ์ที่จะใช้ในวันนี้นะครับ ก็จะมี ดอกลำโพงนะครับ จากแบรนด์ COMSON สิบสอง บี เอ็ม สี่ร้อย เอช นะครับหนึ่ง หนึ่งดอกครับ แล้วก็จะมีแหลมนะครับหนึ่งตัวแป้นแปลงนะครับ แปลงจากตัว แป้นเป็นตัวเกลียวนะครับ อันนี้ก็เป็นปากแปดคูณแปด crossover network หนึ่งตัวนะครับ Speakon นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มประกอบกันเลย จากนั้นนะครับเราก็จะใส่ใยแก้วเพื่อซับ ลดการสะท้อนของเสียงนะครับ ให้เสียงที่ออกจากตู้สมจริงมากขึ้นนะครับ นี่เลยนะครับ ก็วางใส่ข้างใน crossover network มันจะมีความร้อนเวลามันทำงานหนักๆแล้วก็ แหวกให้เขาหน่อยนะครับ ให้เขาระบายความร้อนได้ดีขึ้นนะ อ่าข้างในตู้ก็จะประมาณนี้เลยนะครับอ่ายึดแผ่น crossover network นะครับ ใส่ใยแก้วนะครับ ซับเสียงลดการสะท้อนของเสียงนะครับ จากนั้นผมก็จะทำการใส่ตัวแปลงนะครับ ตัวแปรเสียงแหลมนะครับ อันนี้เป็น unit เสียงแหลมนะครับ ที่ผมจะใช้นะครับ เราก็จะใช้ตัวแผ่นแปลง เมื่อได้ตำแหน่งแล้วก็ใส่น็อตนะครับ อ่ะแน่นแล้วก็ ใส่ปากเข้าไปนะครับ อ่ะ ที่ร้านมีขายทุกชิ้นนะครับ สนใจชิ้นไหนก็คอมเมนต์มาได้นะ อ่ะก็จะประมาณนี้ ครับจากนั้นเอาของเสียงแหลมขึ้นมานะครับ อันนี้เป็นของเสียงกลางนะครับ เสียงแหลมก็เป็นเส้นนี้ น้ำเงินเป็นบวกนะครับสีเหลืองเป็นลบก็ใส่เข้าไป อันนี้ตัวนี้นะครับใส่ได้ทั้งแหลมจรวดและตัวปากที่เป็นยูนิตแบบนี้นะครับผมได้ทำคลิปไปแล้วก็ลองไปดูกันได้นะครับ อย่าขันแน่นมากเด้อครับขันพอมันเข้านะครับเพราะว่าเป็นปาก ปากมันเป็นพลาสติกนะครับขาขันแรงมันอาจจะแตกได้นะครับอันนี้ใช้ได้ทั้งแปดคูณแปดและเก้าคูณเก้านะครับแต่ตัวนี้เป็นปากแปดคูณแปด แน่นแล้ว เรียบร้อยนะครับสำหรับเสียงแหลม อ่าจากนั้นก็ใส่สเปคคอนนะครับ ใส่น็อตผู้เมีย อ่าจากนั้นก็ทำการบัดกรีสายนะครับ จากนั้นก็ใส่ดอกนะครับ COMSON สิบสอง บี เอ็ม สี่ร้อย เอช เข้าไปบวกใส่บวก ลบใส่ลบอ่าแบบนี้นะครับแล้วก็เอาใส่เลย อ่าเห็นนะครับ โครงกรอใส่ได้โครงปั๊มใส่ได้นะครับสำหรับตู้ พี เอส นะครับ เป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยครับสำหรับการประกอบตู้ พี เอส นะครับตั้งได้นอนได้ นะครับต่อไปก็จะเอาไปเช็คเฟสลำโพงกันนะครับว่าเสียงกลางตรงเฟสไหมเสียงแหลมตรงเฟสไหมนะครับไป จากนั้นก็จะทำการใส่ตะแกรงนะครับเมื่อเราทดสอบระบบเสียงแล้วก็ใส่ตะแกรงเอาไว้ลองเสียงนะครับ เมื่อกี้เราทดสอบแล้วว่ามันออกทุกดอกก็ใส่ตะแกรงเลย เสร็จครับช่างเกล เดี๋ยวเรามาลองตู้ที่ใส่ดอก COMSON กันก่อนนะครับเป็นตัวนี้นะครับตอนนี้ใส่ดอก COMSON อันนี้เป็นงานของแบรนด์นะครับ พี เอส งานแบรนด์สิบสองนิ้วนะครับอันนี้เป็นดอก COMSON อันนี้เรามาฟังเสียงกันเลย
โอเคไหม ดี เจ Elmer Remix.
อ่าเดี๋ยวเรามาสรุปกันเลยนะครับ ว่าวันนี้ที่ประกอบไปมีใช้ตัวไหนบ้างนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ใช้เป็นตู้ พี เอส สิบสอง นิ้วนะครับ ตู้ผมทำคลิปไปแล้วนะครับ ลองกลับไปย้อนดูได้นะครับ ดอกเป็นดอก COMSON สิบสอง บี เอ็ม สี่ร้อย เอช นะครับทำไปแล้วกลับไปดูกันได้นะครับ แล้วก็มีเรื่องส่วนของ network นะครับ ปากแหลมนะครับ driver เสียงแหลมแล้วก็แป้นแปลงนะครับ อันนี้ทางร้านมีจำหน่ายทุกสินค้าเลยนะครับ ที่ประกอบไปในวันนี้นะครับ ใครสนใจก็สามารถเข้ามาดูได้นะครับ ส่วนเรื่องเสียงนะครับ ผมมาไปเปิดกับเทียบแบรนด์ดังแบรนด์หนึ่งนะครับ เป็นตู้ พี เอส สิบสอง นิ้วเหมือนกันนะครับ ในเรื่องของเสียงก็ถือว่าสูสีได้เลยนะครับ เอาไปเทียบได้นะครับ ใครที่อยากเอาไปทำตู้สำหรับฟังในบ้านนะครับ หรือว่าออกงานอ่าไปทำมอนิเตอร์นะครับ ตั้งได้และก็นอนได้นะครับ ก็สามารถเอาไปทำได้เลย นะครับหลายหลายรูปแบบนะครับ สีกันน้ำ ก็ถือว่าคุ้มในราคานะครับ ตู้ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ตู้เปล่า ดอก หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ นะครับ ก็ถือว่าราคาจับต้องได้นะครับ ใบนี้ก็ถือว่าราคาไม่แรงนะครับ ท้ายคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง เอ ที Audio Official ด้วยละกันสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ